ผมก็แจ้งความคืบหน้าท่านผู้ชม คุณกันจอมพลังหรือกันถัดพงษ์ไพบูลย์เวชเมื่อเช้าที่ผ่านมา ได้โพสต์ข้อความหลังจากที่คุณณวัฒน์อิสระไกรศีลไปโพสต์ทวงเงินไม่ใช่โพสต์ทวงเงินนั่นแหละ
ใช่ค่ะ ตอนแรก 50,000
ไปโพสต์ทวงเงิน โดยคุณกันได้โพสต์ข้อความเมื่อเช้านี้ว่ายังไง
ตอนนี้ผมได้โอนเงินส่วนตัวผมคืนให้ 50,000 บาทตามที่คุณณวัฒน์เจ้าของมิสแกรนด์ขอเงินบริจาคช่วยชายแดนคืนจากมูลนิธิ ผมได้โอนกลับไปที่บัญชีที่คุณณวัฒน์เปิดขอบริจาคเอาเงินให้ทหารครับ
อ้าว โอนกลับไปที่บัญชีที่คุณณวัฒน์ เปิดขอบริจาค หมายถึงคุณกันบอกว่าคุณณวัฒน์ก็เปิดบัญชีเหรอ ใช่ไหม
น่าจะไม่ใช่บัญชีส่วนตัวค่ะ คือคิดว่าถ้าตีความจากข้อความของคุณกันน่าจะหมายถึงเป็นบัญชีที่คุณณวัฒน์เปิดรับบริจาคเพื่อจะเอาไปบริจาคต่อให้กับทหารแนวหน้าหรือเปล่าคะพี่ยุทธ
ไม่รู้ไง
<laughs>
ก็อ่านดูน่าจะเป็นอย่างนั้นน่ะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
ใช่ไหม อ่ะ ไหน ถึงไหนแล้ว เงินส่วนตัว เงินส่วนตัว อ้าวก็คุณกันเขาแถลงวันนั้นไง
ค่ะ
ว่าเงินที่คุณณวัฒน์บริจาคมาผ่านบัญชีมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ 50,000 น่ะ คงเอาไปทำถนนแล้ว
ใช
เพราะฉะนั้น
่
ไอ้การที่จะ เอาเงินมาคืนเนี่ยเดี๋ยวพอเอาเงินส่วนตัวก็แล้วกัน
คุณกันบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินส่วนตัวคืนให้กับคุณณวัฒน์เลย
อันนี้ตั้งแต่วันนู้นนะ
วันที่แถลงข่าวเลยค่ะ
วันศุกร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันศุกร์แล้วก็ คุณณวัฒน์เองก็โดนวิจารณ์เหมือนกัน ในทำนองว่าซื้อน้ำพริกอะไรประมาณนั้นน่ะ
ค่ะ
ก็มีความดุเดือดอยู่ท่านผู้ชม แต่เอาเป็นว่าณขณะนี้ ก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนต่อ คุณกันเองก็หยุดแล้ว ขอใช้เวลาอยู่กับครอบครัวนะ รวมถึงที่คุณกันเอง เห็นว่าจะไปเป็นพ่อค้าออนไลน์แล้วเนี่ย
ค่ะอ๋อ
หรือจะเป็นตลาดออนไลน์ใช่ไหมคล้ายๆกับโพสต์ชวนแบรนด์ต่างๆมาฝากใช่ไหม
ชวนแบรนด์มา ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าสัปดาห์นี้ น่าจะวันที่ 30 กรรมาธิการทหาร จะมีการตรวจสอบเกี่ยวกับกรณีกองทัพ ที่รับบริจาค หลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นสสกุดดี้ชัยพล ได้โพสต์การประชุมของคณะกรรมาธิการคณะหนึ่งซึ่งได้มีการถามไถ่เกี่ยวกับยุทธภัณฑ์ ที่มีภาคเอกชน สนับสนุนกองทัพ ก็ปรากฏว่าคุณกุดดี้เองก็โพสต์ว่าโฆษกกองทัพบกพลตรีวินไทยสุวารี ซึ่งได้เข้าไปชี้แจง ก็ได้บอกณวันนั้นเนี่ยว่า ก็เพื่อไม่ให้เสียน้ำจิตน้ำใจแต่ขณะเดียวกัน
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ได้ในทางปฏิบัติอาจจะหมายถึงพวกเสื้อเกราะ
ค่ะ
รวมถึงประเด็นอะไรนะ ที่เกี่ยวข้องกับกรณีกองทัพเนี่ยมีเพียงพอ ไม่เคยขอรับบริจาค
ค่ะ
ยกเว้นเฉพาะที่ต้องการเร่งด่วนตอนนั้นก็คือลวดหนามซึ่งช่วงสั้นๆวันเดียวก็ปิดรับบริจาคไปแล้ว
ว่าจริงๆเราไม่ได้ขาดแคลนเลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งไหนฟังดูซิ
เพียงแต่ว่า ครับผมคือจริงๆเรื่องของบริจาคเนี่ยผมได้ชี้แจงนะเป็นทางการเลยโดยกองทัพบกว่าจริงๆเราไม่ได้ขาดแคลนเลยนะครับ เพียงแต่ว่า ไม่ได้ขาดแคลนจริงๆและยังบอกด้วยซ้ำว่าถ้าอะไรที่คิดว่าเราต้องการจริงๆอะนะมันอาจจะ เราถึงจะบอกไปอีกทีหนึ่งซึ่งเรายังไม่เคยบอกนะครับว่ามันอาจจะมีเรื่องของเล็กๆน้อยๆมันอาจจะเป็นลักษณะของ ยากันยุงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าลักษณะของเสื้อเกราะจริงๆอะผมเรียนอย่างนี้ว่าผมจริงๆอะไม่อยากจะไปเบรกไม่อยากจะไปทำร้ายความรู้สึกผู้ที่หวังดีเท่านั้นเองนะครับแต่จริงๆแล้ว โดยทั่วไปเนี่ยเราไม่สามารถใช้ได้เสื้อเกราะแบบอื่นนะครับต้องอยู่ในมาตรฐานที่ทางราชการใช้จริงๆแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปบอกหรอกว่าแบบนั้นแบบนี้เนี่ยพอเราเห็นแล้วเราจะบอกว่าอย่าทำเลย มันต้องมีรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ทางอาวุธจริงๆอะนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ย ที่ให้มาเนี่ยผมเองยังไม่ได้เห็นนะแต่ผมเห็นผ่านสื่อเฉยๆว่ามีคนพยายามอยากจะให้แต่จริงๆแล้วเนี่ย ให้ไปเราก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะครับแล้วก็เรื่องคือถ้าเรื่องยุทธภัณฑ์เนี่ยจริงๆกองทัพบกไม่ได้ขาดแคลนแน่นอนนะครับโดยประเทศไทยไม่ได้ขาดเพราะว่า เรา เขาเรียกอะไรมันอยู่ในระบบของกองทัพอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่เนี่ยนอกเหนือจากอย่างเช่นแต่ก่อนเคยมีขอยางขออะไรพวกนั้นนะมันไม่ได้อยู่ในระบบของกองทัพเท่านั้นเองแล้ว มันต้องการจะนำมาแก้ปัญหาชั่วคราวสำหรับบางหน่วยเท่านั้นนะครับแต่ตอนหลังเนี่ยก็เลยไม่มีขอรับแล้วผมยังไม่ได้เคยบอกว่าอยากจะได้อะไรนอกจากตอนนั้นมีลวดหนามอยู่ทีหนึ่งที่ในระบบเนี่ยไม่สามารถทำได้ทันและเราต้องการรักษาความปลอดภัยให้กำลังพลก่อนมีลวดหนามอันเดียวเท่านั้นเองครับที่เราบอกไปนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับเสื้อเกราะเนี่ยจะได้เรียนอีกครั้งหนึ่งว่าเราไม่ได้ขอแน่ๆนะครับแล้วก็ผมยังไม่เห็นว่ามีหน่วยไหนได้รับไปจริงนะครับเพราะว่าอาจจะได้ยินจากข่าวที่ไม่เป็นทางการอยู่แล้วว่ากองทัพอาจจะเอาไปใช้ไม่ได้หรอกนะครับครับผมคือจริงๆเรื่องของบริจาค
นั่นแหละฮะ
ล่าสุดนะคะคุณชัยพลสะท้อนดีก็เพิ่งโพสต์ข้อความใน Facebook ส่วนตัวเมื่อครู่นี้เองบอกว่ากรรมาธิการทหารสภาผู้แทนราษฎรเชิญติดตามข้อเท็จจริงกรณีการขาดแคลนทรัพยากรของกำลังพลบริเวณพื้นที่ความขัดแย้งไทยกัมพูชาและบทบาทของมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ค่ะโดยกรรมาธิการทหารได้เชิญหน่วยงานดังต่อไปนี้เพื่อเข้าชี้แจงคือผอ.สบทก.ผบ.ทบ.ประธานมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ ก็คือคุณอีฟ แล้วก็คุณกันณัฐ
คุณกาญจนาใช่ไหม
ใช่แล้วก็คุณกันจอมพลังคือคุณกันถัดพงษ์ไพบูลย์เวชด้วย
กันถัดพงษ์ไพบูลย์เวช
พร้อมสื่อมวลชนนะคะ เข้ารับฟังที่อาคารรัฐสภา
เชิญสื่อมวลชนไปฟังได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็กรรมาธิการการทหารดูอีกทีสิ ได้เรียนเชิญหน่วยงานดังต่อไปนี้เข้าชี้แจง ประเด็นเรื่องการขาดแคลนทรัพยากรของกำลังพลบริเวณพื้นที่ขัดแย้งไทยกัมพูชาและบทบาทของมูลนิธิ เชิญผู้อำนวยการสบทก.ผู้อำนวยการปัจจุบัน ยังมีไหม
ศูนย์นี้ยังอยู่หรือเปล่าคะพี่ยุทธ
สบทก.เลิกไปแล้วนะ
เลิกไปแล้วค่ะ
ถ้าคนเดิมก่อนหน้าตอนก่อนเป็นรัฐบาลเนี่ยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์
ค่ะ
ปัจจุบันท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการทหารบก ประธานมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ และนายกันถัดพงษ์ไพบูลย์เวชหรือกันจอมพลัง วันที่
ค่ะ
30วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้ 27 ค่ะ
27 พฤหัส 4 โมงเย็น ที่รัฐสภา เราตามดูกัน จริงๆประเด็น ก็น่าจะยุติแล้วไหมหรือตอนนี้ยังไม่ยุติเหรอหรือยังไง คุณกันเองก็ไปใช้ชีวิตมีความสุขอยู่กับลูกสาวนะ
ค่ะ
น้องหมี่เกี๊ยวอ่ะ เห็นภาพดูแล้วก็เป็นที่น่า ดีใจด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ภาพน่ารักดีลูกสาวน่ารักเลยทีเดียว
ค่ะ
อ่ะ ท่านผู้ชม